มินิโมโตออกแล้วยางเดิม modify ต่ำกว่าโนวิดเอารถเข้า ยางเดิม modify ต่ำกว่าโนวิดเอารถเข้าและปิดท้ายที่ เอ็ม เอฟ ทู Open
โอ้โหสี่คันเท่านั้นเองอ้าวสี่กับสี่หายไปไหนคันหนึ่งแล้ว
อ่า ไหนๆก็เดินทางมากันแล้วผู้จัดบอกว่าไม่เป็นไรสามคันสี่คันให้วิ่งหมดแรงเงินรางวัลก็จ่ายตามนั้นนั่นแหละ
เออ
ไหนๆก็เดินทางมากันไกลๆด้วยเพราะว่าโซนจันทบุรีเนี่ยยังไม่มีอู่ไหนได้ทำกันเนาะก็จะเดินทางมาจากป่ายุทธในบ้างอะไรต่ออะไรกันบ้างอ้าวเล่นไปหนึ่งคันไปแล้วไอ้อิดตอยตันบอกหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไปแล้วไอ้อัมธนาพุทธด้วย
ใช่ อ้าวคานหักเลย
เบอร์หนึ่งเลยสิ
ไม่ต้องใช้คานก็ได้ไปเลย
พอทศพงศ์
เฮ้ยเฮ้ยขี่ต่อ
เฮ้ย
คานหักไม่เป็นไร
เฮ้ยนี่มันในทศหรือเปล่าเนี่ย
ขี่ได้ไม่เป็นไรขี่ต่อ
นี่มันทศพงศ์สมหมูป่ะเนี่ย
เห็นเห็น เห็น ขี่ได้ ติดเครื่องแล้วเข็นแล้วก็เข้าเกียร์ไปต่อเลย เดี๋ยวขี่ไปถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีก
เอาละเตรียมพร้อมกันเลยนะครับรุ่นต่อไปลองสุดท้ายกันแล้ววิ่งกับห้าสิบรุ่นใจจะขาดอย่างเดิม modify เกรดนักแข่งต่ำกว่าวินครับพร้อมด้วยเบิ้ลอีก
อ้าวเข็นแล้วเข็นแล้วไปเลย ดันตูดหน่อยดิ
เสียเสียวุฒิพบไม่เหี่ยวแป๊บหนึ่ง บนเวทีนิดหนึ่งไม่รู้เสียอยู่ตรงไหน
ดันตูดหน่อยแล้วเข้าเกียร์ไปเลย ไป เออไม่มีค้านก็ขี่ได้ เชื่อกูเถอะกูเคย
ฮะ วันนี้ตะมั่นไม่ได้กลับปาจีนอีกตะมั่นก็ต้องแสดงความดีใจกับแม่ไม้ท้ายแปดแปดอีก
ได้เหี่ยวชุดสีน้ำเงินน่ะเสียงดังๆเลยนะ
ฮะ
โน่นน่ะสีน้ำเงินอยู่โน่นน่ะ
ใครอ่ะ
โน่นน่ะดาวโบกมืออยู่ไหนว่าโบกมือน่ะ
ก็น่าจะเมากันเข้าไปแล้วล่ะ
ไม่รู้กี่ลังแล้วนะไม่รู้กี่ลังแล้ว
แม่แม่รัตดาก็น่าจะย้
เอ๊ะเห็นไหมได้เหี่ยว
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยถูกหวยด้วยลูกก็ได้ที่หนึ่งด้วย
เข้าเข้าที่หนึ่งด้วย
ข้าที่หนึ่งด้วยจรัญพัฒน์ข้าที่หนึ่งจากอำเภอขนอมด้วย
โอ้โห ไม่โชคดีขนาดนี้ ออกอะไรก็ออกอ่ะ
เอากันแล้วครับ รอบท้ายๆของมินิโมโตแล้วล่ะเตรียมพร้อมไว้อย่างเดิม modify เกียรตินักแข่งต่ำกว่าวิดพร้อมด้วยเงินเบิ้ลจาก
เดี๋ยวรอด้วยนะครับคาเตะสตาร์ทนะครับรอด้วย
เพชรกอง เหลืออีกหนึ่งรอบการแข่งขันนะครับอีกหนึ่งรอบการแข่งขันโอ้สนุกสนานกันมาตั้งแต่เช้ายันแดดยันบ่ายสองสามโมงเอาละตอนนี้แดดล่มลมตกกันแล้วเดินทางมากันอีกสองรุ่นนะครับสองรุ่นการแข่งขันครับ จะถึงแล้วเดี๋ยวรุ่นเดียว ไอ้รุ่นนี้ไอ้รุ่นนี้เสร็จแล้ว
แม่ระดับมินิโมโตเรียกเราเท่าไหร่แล้วก็จัดนะครับเพราะว่าไหนๆแล้วทีมงานเสี่ยวุฒินี่ยังไงเราก็จัดให้มาเฮียมากี่คันก็จัดนะครับมาให้เสียเวลาหลังจากที่ท่านทำรถมาแล้วครับไม่ให้เสียกำลังใจนะครับ
ไม่ทราบเสีย